อ้าวล่ะ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน Pet Simulator 99 นะ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ผมพูดผิด Pet Simulator X เออ ใช่ ซึ่งผมเกิดมาพร้อมกับสัตว์เลี้ยงที่ชื่อว่าซิกมา ซึ่งมันอยู่ข้างหลังผมนี่แหละ อันนี้คือน่าจะเป็นที่สุ่มนะ อยากได้อะเดี๋ยวเราไปเอาเก็บตังค์ก่อน <coughs> เราเจอซิกมาตามมาเลย โอเค โอ้ยตีกี่ปีถึงจะได้เนี่ย เออ นี่ดูมีความหวังขึ้นมาหน่อย ถ้าจะไม่ผิด อันที่ถูกที่สุดน่าจะเป็น 300ป่ะ ไข่ที่ถูกที่สุดอะเดี๋ยวเราเก็บเงินได้ถึง300รอมันตีไปมาที่ผมตั้งชื่อซิกมามันเพราะว่ามันเหมือนชื่ออะไรวะ ชื่อเสื้อผมอะเนี่ยซิกมาเหมือนกัน เอ้ย อีกนิดเดียว เอ้ยซิกมาตีเข้าไปอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวโอเคครบ300แล้วครบ300แล้ว เออทำไงกับมันอะมันตีไม่เลิกเลยทุกคนเอามันไม่ตามมาทำยังไงให้มันตามมาทุกคน เอ้ยได้500แล้ว โอเค ไม่ต้องใช้ เก็บเลย หวังว่า EP นี้จะได้ตัวดีๆนะ ผมอยากได้บอร์ดอะมันเร็วไหนช่างมันเถอะ เดี๋ยวเราก็ได้เองแหละเฮ้ยตัว basic เอาอีกรอบ ขอดีๆ โอ้ย basic อีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวมันใส่ได้4ตัวนี่ โอเค เดี๋ยวเราลองให้มันช่วยกันตีนะเอาอันไหนดี เอานี้ละกัน เอ้ย มันทำไมมันมาแค่ตัวเดียวอ่ะมองอะไรอ่ะ โคโค่มันมองอะไรกี่ซิกมาน่ะ ไปช่วยเพื่อนมันตีดิ เอาอะไรเนี่ย เดี๋ยวมันกดให้มันช่วยกันตียังไงอ่ะ เนี่ยมันตามผมอยู่แล้วแหละ รำคาญเว้ย เนี่ยทำไมไม่ช่วยเพื่อนนะทำไมเป็นคนแบบนี้ เอ้ามันแยกกัน แสดงว่า เรากดให้มันมารวมกันได้แบบนี้เหรอ อ๋อโอเคดูแล้ว โอเครู้แล้วรู้แล้ว อย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเรา ได้เงินครบ 1,000 แล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มไข่กันต่อไปเลย โอเค เราได้ตัว <coughs> เป็นบัวเหรอมั้ง ใช่ละ เป็นบัว เราได้บัวมา ซึ่งไม่รู้ว่ามันดีเท่าไหร่ แต่เหมือนจะดีกว่าไอ้3ตัวแรกแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเก็บตังค์ก่อน ไปเลยว่ะ แล้วก็แค่จะไปสุ่มอีกรอบนะ เผื่อมันจะได้ตัวดีๆมาเพิ่ม แต่สุ่ม300ดีกว่า เอาไหนดี เอา1,000แล้วกัน ว่าไร วันนี้มันจะดวงซวยอะ เฮ้ยไข่อะไรทุกคน ไข่อะไรอะ เฮ้ย เชโด ตัว epic ตัว epic ตัว epic เฮ้ย4 ล้าน เยส4 ล้าน 4 ล้านทุกคน4 ล้าน2 ดาว อย่างนี้ผมก็สบายแล้วดิ โอ้โห โอ้โห3 ดอกแตก3 ดอกแตก เอ้า โอ้8 ล้าน8 ล้าน ทุกคน8 ล้าน โอ้ผมไม่ต้องทำงานทำการผมวิ่งต่อไปเลยน่ะ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว อันนี้อะไร เออช่างเถอะ ตีหน่อยตีหน่อย โอ้ในแค่เพชร ช่างมาเลยแล้วก็ไปต่อเลยโอ้โห อยู่ที่เป็นคนรวยภายในช่วง5 นาทีเก็บตังค์ก่อน อุ้ย เป็นล้านเลยเหรอ โอ้ 70,000เอง ถูกแล้วทุกคน ถูกมาก สำหรับเราแล้วตอนนี้ <coughs> ไม่ต้องทำอะไร <coughs> เก็บเล่นไปเลย เอ้ย อะไรอ่ะ เออ ช่างมาเถอะ ไปต่อ จังหวะนี้รวยเละไปต่อเลย ของดีขนาดนี้ ใช้เราไหม โหล้านเดียวถูกๆครับ ล้านเดียวเองเหรอ ไม่มีอะไรที่เราต้องกลัวเรื่องเงินนะตอนนี้ เพราะว่าดูทรงละมันแค่ล้านเดียวทำอะไรผมไม่ได้ เฮ้ยกดสิเฮ้ยโอเค เมื่อกี้เกมบั๊กนิดหน่อย เอ้ยเก็บแวะเก็บเพชรหน่อยแวะเก็บเพชร ด่านนี้มีแต่เพชรอ่ะ อ๋อมีเงินด้วยมีเงินด้วย จะต้องฟาร์มหน่อยละเพราะว่า เรามีแค่10 ล้านแต่อันต่อไปมันก็5 ล้านแล้ว จะให้มันตีอย่างนี้ เผื่อมันจะได้เยอะหน่อย โอเคผมไม่กลัวละ เกือบ100 ล้านผมไม่กลัวละกลับมามั่นใจอีกครั้ง มา ถูกๆครับจิ๊บจิ๊บ16 ล้านได้เหรอ เอ้ย เดี๋ยวต้องเลยหลบคริสตัลอะไรก็ไม่รู้ โอ้ถูกๆครับ16 ล้าน ผมรวยผมรวย โอ้ตังค์มีตั้ง74 ล้านอะคิดดู เด้ยไม่ให้ตีดีดิเออนั่นแหละ โอ้โห3 ดอกแตก3 ดอกแตก137 ล้าน โห พอได้ตัว epic แล้วชีวิตดีขึ้นนะครับทุกคน โอ้55 ล้านเองเฮ้ย เฮ้ย อันไหนที่250 ล้าน เรามีตังค์ไม่พอ แต่ ที่ผมสนใจจริงๆคือกล่องแบบนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปในช่วงหลังจากที่เปิดได้ตอนนี้ก็จะได้แล้วนะทุกคนและเราก็ได้แล้ว มันก็ดูไม่เยอะนะไหนลองเดี๋ยว ลองเคี้ยวโอ้โห ไม่เยอะไม่เยอะ ไม่เยอะเลยโห4,000 ล้าน 4,000 ล้านจุกๆครับทุกคนเฮ้ยมันมีกล่อง2 รอบด้วย แต่เดี๋ยวเราค่อยมาต่อ เดี๋ยวเราไปเปิดประตู250 ล้านก่อน โหเราได้ที่ฟาร์มเงินชั้นดีแล้วทุกคน เฮ้ยอะไรเนี่ยปืนใหญ่เหรอเข้าไปเลยครับพี่น้อง อุ้ย ไอไป เดี๋ยวทำไมเรากลับมาบ้านจนล่ะ เอาอะไรวะเนี่ยเกมเกียนทำไมกลับมาบ้านจน เออช่างมันเถอะ เดี๋ยว ให้มันตีดูเอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้เออนั่นแหละ อันแรก37,000ใช่ไหมที่จะปลดล็อกไป37,000 37,000 5,000เอ้ย500โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปลุมตีอันที่มัน เหมือนจะให้เงินเยอะสุดนะ อันนี้เขาเรียกเงินได้ไม่ได้เขาเรียกว่าเหรียญอะไรก็ไม่รู้เหรียญเทา เออเรียกเหรียญเทาแล้วกัน 39,000นะที่ยังเปิดได้แล้วเดี๋ยว ลองไปดูไข่ก่อน ยังไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นสุดในคลิปนี้น่าจะเป็นอันนี้แหละมั้ง เฮ้ย อะไรอะใครไล่อีกแล้ว เฮ้ย อันนี้เป็นตัวอะไรนะทุกคน โอ้โห ผมขอถอนคำพูดที่ว่าน่าตื่นเต้นสุด2,000 ล้าน 2,000 ล้านทุกคน ไม่อยากจะเชื่อ 2,000 ล้าน โอ้สบายแล้ว EP หน้าสบายแล้ว ถ้าผมได้เล่นกลับมาเล่นอีกนะ สบาย สบายชัวร์เพราะว่าไม่นานผมลงคลิปแน่เลย แต่เดี๋ยวผมต้องพักเรื่องไอเทมเพสเทม เอ้ย ไม่ดิ เออคาเคนลอสเออ ตอนแรกผม EP แรกผมพูดชื่อผิดนะเป็นคนละเบ็ดกัน คือเดี๋ยวผมต้องพักเรื่องนั้นไปก่อน เดี๋ยวผมจะไปเอาเรื่อง pet simulator X ละ ผมรู้สึกว่ามันสนุก โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน bye